อ่า
ที่โคตรเก่งอ่ะ
ก็ ต้นข้าวขึ้นมาได้อาจารย์แคมป์ก็ไปได้เสมอนี่ศิษย์เอกอาจารย์นิวนะเนี่ย
ค่ะ นี่แหละ โอ้โห จริงเหรอคะ
จริง
เห็นเห็นว่าคุณนิวยังไม่เก่งเท่านี้เลย อาจารย์แคมป์เก่งกว่าคุณนิวเลยค่ะ
อาจารย์นิวเขาจะตีกลอง
อ๋อ มันคนละแนว อาจารย์แคมป์คะ รอเป็นคนถัดไป มีคนขอมาเมื่อตะกี้
อ่านะสองคนเนอะ
สวัสดีค่ะหมูมะนาวสตอรี่ค่ะ เรามาชมบทเพลงรอเป็นคนถัดไปนะคะ เพราะๆจากน้องต้นข้าว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมโนคอร์ดแป๊บหนึ่งนะคะ
A flat B flat บรรทัดสองฮะ
<laughs>
อ่าโอเคยัง นะครับเดี๋ยวดูคอร์ดแป๊บนะ โอ้พอนุชใจเย็น
เอาคอร์ด อะไรดี คีย์ซี
อ่าหนูมิวนับเห็ดมาลูก
ไหนใครขอเพลงนี้มา เสียงปรบมือหน่อยจ้า เราเป็นคนถัดไปนะคะ อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะเนี่ย คนถัดไป อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียว ช่วยร้องดังๆจ้า รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ ตัดอกตัดใจไม่คิดแม่ไม่ช่วยหนูร้องเลยหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา ก็อยากจะขอ แต่หากวันไหนรักเธอ บังเอิญเลิกรา พร้อมกันจ้า อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วัน ใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ก็อยากจะขอ ไม่มากใช่ไหม เธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ได้จ้า เนี่ยทุกวันเนี่ยเชื่อไหม
ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปนี้นะคะ
พอนุชเนี่ย
ทำไมคะ?